พอไปติดเลนไอ้เลนเดียวอย่างเงี้ยมันจะแสงมันจะไม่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 ยิงตามกระจกเลน
ที่ถ่ายทำได้เนี่ยสว่างจัด
เออ เออแต่ก่อนพี่ติดไอ้ฟิล์มของโฟกัสที่มันเป็นครอบทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ครอบทั้งหมดนะแล้วแฟลชมันเข้ามาอย่างงี้ได้ไงเข้าตามกระจกเข้ามาอย่างงี้ไง ถ้าเป็นในเลนเดียวนี้มันมันกั้นเลยมันไม่เข้าแสงใช่ไหมมันมันไม่มีแสงเข้าเนาะ
ครับ ไม่สว่างไง
เออมันจะเป็นธรรมดาเลยเออตามความที่ ชัดไปเลยเออ
กินตอนกลางคืนนะครับนี่
เออ
จั่วๆนะครับ
บรรยากาศบ้านบ้านลุงช่างนะครับบ้านบ้านนา ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่แถวเขาเขื่อนนะครับ มากับน้องมหา นะครับจากที่การครับโอ้โหนะครับ
มองไม่เห็นเลย
น้องมหาเนี่ยครับ มารยาทดีนะครับ เป็นคนดี
ถือแล้ว
ของสังคมครับ โสดครับ โสด ตอนนี้ก็มีลูกหมานี่ฮะโอ้โหตาสะท้อนเลยมองมามีหนึ่งสองสามตัวนะครับตรงนู้นตรงนั้น ก็ให้กินขนมกันไปแล้วนะ ลุงช่างก็ มานั่งเล่นแต่ที่เดิมตรงนี้แหละครับเพราะว่าเป็น เอ่อ ที่ที่ชอบมานั่งเล่นกัน กับยามาฮ่าเบลกับที่ประจำเลยแล้วเนี่ย กับย่างที่ย่างเนื้อก็ตรงนี้ครับประมาณเสาตรงนี้แหละครับที่เขามาฝังไว้ฝังเสาแต่ก่อนยังไม่ไม่ยังไม่ฝังเสาข้างรั้วอันนี้นะ
จากภาพเดียวมา
เสาถนน นี่ครับบรรยากาศเอ ป่า บ้านนาลุงช่างนะครับติดกับเขาเลย เพื่อนนะ ข้ามไปฝั่งโน้นคือประเทศกัมพูชาเลยนะครับ ก็ โอ้โหลมแรงมากเลยครับ ถ่ายตอนแรกคือเปิดเพลงฝั่งนู้นที่มีแสงไฟเนาะ ผมก็เลยปิดถ่ายเลยนะครับเพราะว่ามัน ผมผมชอบทำคลิปแบบสดๆ ไม่ชอบตัดต่อฮะ เพียวๆฮะ นี่ครับ
แสงมันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> โอเคครับฟังเสียงบรรยากาศเสียงลม นะครับ มือลุงช่างอาจจะไม่นิ่งหน่อยอาจจะ เวียนตาหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยูคาต้นใหญ่นะครับที่ปลูกมานานแล้วนะครับ ที่เขาปลูกป่านะ เป็นยูคาใหญ่เลยต้นใหญ่ๆเลย ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นป่าธรรมชาติแบบ ไม่ได้ป่าปลูกนะครับป่าแบบ โบราณเลยฮะ แล้วตอนนี้มีรถมานะฮะ แต่ลุงช่างก็ ไม่รู้จะ กลับฝั่งนี้หรือฝั่งทางหลังนะ
แมง
ไม่เข้าตา
ไม่ตัวใหญ่มากเลย
ชนหรือออกเข้า
ชน มีชนเบ้าตา
เห็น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 นกอะไรวะไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะกระคาวอ่ะ
ครับ
กระคาวบินชนไอ้นี่เลยนี่ ชนชนเนี่ยบัวเนี่ยบัวถนนเนี่ย พ่อลงไปนู้นเลย ไม่รู้ว่าตายไหม นี่ครับมากับน้องชมพูครับที่เราไป ขึ้นเขาพนมรุ้งกันนะครับคันนี้เลยครับ ดูน้ำมันฮะ เติมเต็มถัง เนี่ย น้องชมพูเราอะเอาซะกลิ่นขิวเลยแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขา โอ้วิ่งทางไกลนะครับอันนี้ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เขาแล้วฮะก็ถ่ายเสร็จก็ได้ออกมา วิ่งชมธรรมชาติแถวบ้านนานะครับนี่ครับแต่ทางนี้จะไม่มีนานะครับฝั่งนี้ครับจะเป็นป่าทั้งหมดเลย ก็บ้านบางนาก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ จะมีนามีอะไรนะ ฝั่งนี้จะไม่มีนาเลยครับ มีแต่ป่าธรรมชาติเลย
มีแต่เขา
ป่าเขาครับ ป่าเขาแล้วก็มีหินก้อนใหญ่ๆเยอะเลยครับหินนะ เป็นหินทราย
เก่าโบราณ
ที่ ครับหินทรายโบราณที่เขาเอาไปทำปราสาทด้วยหรือเปล่านะเพราะหินเป็นหินเดียวๆกันเลยหินทรายนะ ก็เดี๋ยวลุงช่างก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวลุงช่างจะให้ฟังเสียง ธรรมชาติสัก พักหนึ่งนะครับ <coughs> ถ้ามี เพื่อนๆพี่ๆน้าๆติดตามเยอะๆเดี๋ยว ลุงช่างจะ สั่งกล้อง โกโปรมานะครับ เพื่อจะทำคลิปดีๆสวยๆภาพสวยๆธรรมชาติสวยๆให้ พี่ๆน้าๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชม อย่าง เต็มที่ครับผม วันนี้ก็ลุงช่างก็ น่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า ก็นานแล้วครับที่มากันนะครับผม ยังไงก็ลุงช่างขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ